โอลิงกองเกียร์ตัวเดียวนะครับต้องยกสไลด์จากชุมพรนะฮะมาถึงนนทบุรีนะครับ ตำแหน่งของโอลิงตรงนี้อยู่ตรงไหน คอยดูนะฮะ ตามในคลิป ไปดูตำแหน่งของมัน เสียค่าสไลด์เป็นหมื่นเลยครับ วันนี้รับอีกหนึ่งคันนะคันนี้สไลด์นี่รถสไลด์นะครับรถสไลด์สไลด์จากหลังสวนชุมพรนะครับ สไลด์จากหลังสวนชุมพรคันนี้มีอาการเครื่องยนต์สั่น สั่นสะดุดนะ FC ไม่กล้าขับมาหารถสไลด์มาดีกว่านะครับ แล้วก็อยากจะซ่อมบำรุงเรื่อง เกียร์เรื่อง เครื่องยนต์นะครับแต่หลักๆเครื่องยนต์สั่นนะครับอยากซ่อมบำรุงเรื่องเครื่องยนต์ก็เกี่ยวกับพวก ชุดสายพาน timing นะแล้วก็เช็คเกียร์นะอัปเดตซอฟต์แวร์ไปนะฮะ คราวนี้เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนนะครับ ไฟเขาจะโชว์นะเครื่องยนต์สตาร์ทติดนะฮะ สตาร์ทติดไฟโชว์ แต่เครื่องยนต์สั่นนะครับแบบนี้เลย ครับ ไหนดูโค้ดหน่อยโค้ดหน่อยเอาดับเครื่องก่อนเดี๋ยวมันร้อน ดับเครื่องก่อนร้อน ขอดูโค้ด หน้างานเช็คโค้ดเจอ ไหนวะมองไม่เห็น ต้องหาแว่นมาใส่แล้วตัวหนังสือเล็กมาก ดูใกล้ๆ หัวฉีดสูบหนึ่งเสียแสดงว่าคันนี้ทำงานแค่3สูบนะครับ ในตระกูลฟอร์ดนะครับ อย่างที่บอกหัวฉีดนั้นนะครับเคย เราต้องทำการแก้ part นะครับแก้ part หัวฉีดคือเป็น part ใหม่นะครับเปลี่ยนเข้าไปนะครับจะจบกว่านะถ้าเราใส่หัวฉีด part เก่านะครับอาจจะใช้งานได้ไม่นานนะแล้วก็ซ่อม หัวฉีดทำได้นะครับแต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะแต่คันนี้นะครับอยู่ไกล อยู่หลังสวนชุมพรนะครับเราจะแนะนำ FC เราเปลี่ยน หัวฉีดทั้ง4ต้น ดีกว่าเพื่อความชัวร์นะเพราะรถมันอยู่ไกลนะถ้าอยู่ใกล้ๆกันนะครับ รอบแนวตะเข็บชายแดนปริมณฑลเนี่ยก็ จะซ่อมให้นะเพราะมันไม่ไกลมากก็สามารถขับรถมาแก้ไขได้นะแต่คันนี้มัน ไกลมากรถใช้ วิ่งสวนทุเรียนเปล่าหลังสวนชุมพรเนี่ยนะ ก็ อยากให้เปลี่ยนหัวฉีดทั้ง4ต้นนะครับ อ่ะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับเอเวอเรสต์จอดอยู่ตรงนี้3คัน มี Bi-turbo กับโบเดียว ส่วนคันนี้เป็น Bi-turbo นะครับก็ FC โทรคุยกันเมื่อกี้นะฮะบอกจะจัดการรถคันนี้แก้ part ที่มันมีปัญหา อย่างเช่นภายในเกียร์นะครับแล้วก็ พวกชุดสายพาน timing นะฮะมันถึงระยะพอดีนะฮะก็แนะนำนะครับ FC บอกว่า จัดมาให้เลยนะครับคือเปลี่ยนชุดสายพาน timing แก้ไข part เกียร์แล้วก็หัวฉีดที่มัน เสียนะครับเปลี่ยนเลยนะจะใช้ยาวๆนะสำหรับวันนี้ก็ เบื้องต้น step แรกเราก็จะเปลี่ยน หัวฉีดก่อนนะฮะเดี๋ยวให้ทีมงานเราลื้อไป แป๊บเดียวนะเพราะว่ามันยังเย็นอยู่เพิ่งสไลด์มาถึงเมื่อกี้นี้นะครับสตาร์ทไปนิดนึง อาจจะแค่อุ่นๆนะฮะ หัวหนึ่งเนี่ยที่เป็นปัญหาขึ้นโค้ดด้วยนะครับแล้วก็ออกยากที่สุดเลย นะ ดูดิทำไมมันออกยาก มันเป็นคราบสนิมนะเป็น ที่มันติดขัดอยู่นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเสียบลงไปใน ห้องเผาไหม้นะเนี่ยเห็นไหมมันร้อนนะน้ำเจอร้อนก็ เหมือนคันนี้มันมีโดนน้ำเข้าไปขังเนาะ แล้วทำให้มันเป็นสนิมแล้วก็เกาะ
ไม่ออกต้องใช้ตัวดูด
ติด ต้องใช้ตัวดูดด้วยโอเคเรื่อง นะคันนี้มีทั้งโค้ดหัวฉีดโค้ดเกียร์นะครับ นี่ transmission
เอาไป100เลยไม่ต้อง
นะชัดเจนนะครับ ก็ ตกลงเลยคันนี้จัดชุดใหญ่นะครับชัดเจนนะครับ วันนี้ ใส่สูบ4ลงไปก่อนนะครับ ก็งานซ่อม จะมีการลงทะเบียนหัวฉีดด้วยนะครับ มีการลงทะเบียนหัวฉีดนะครับ ต้องถ่ายไว้นะฮะ ถ่ายแบบไหนมาดูดิถ่ายไว้แบบไหน mark ไว้ไหม mark ไว้ด้วยว่าเป็นสูบที่4ชัดเจน ต่อไปก็สูบที่3
ไม่แกะซอง
นะ
ไม่แกะซอง
ไม่แกะซองนี่ของแท้แน่นอนนะครับ เน้นแท้ งานซ่อมหัวฉีดนะฮะก็จะประกันน้อยกว่านะครับ ประกันน้อยกว่าหัวฉีดใหม่ หัวฉีดใหม่ไม่มีประกันนะครับ แต่มันใช้นู่นเลยฮะ5 ปีถึง7 ปีนะครับถึงเกิดปัญหานะครับ หรือ10 ปีแล้วแต่อะไรรู้ไหม แล้วแต่นะที่นี้หมายความว่า1เลยน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ2นะครับ กองโซล่านะฮะตัวนี้นะครับ หรือว่ากองน้ำมันเชื้อเพลิง อย่าลืมลงไอ้จ็อบนะไอ้ กองโซล่าเปลี่ยนด้วย กองโซล่าเปลี่ยนด้วย <laughs> แจ๋วเลยอู่นี้
เปลี่ยนกองโซล่าวันนี้แถมฟรีหัวฉีด4ต้น แต่กองโซล่า
เท่าไหร่
40,000 50,000 นะ
<laughs> หลักการขายแต่ละที่เหมือนกันนะครับผม
อันนี้หัวอะไรหัวสาม
หัว 3
หัวสอง
หัว2 หลักการขายก็ขายไปแต่ของเรามันซ่อมครับ ใช้จริงนะฮะ ใครอยากขายก็ขายไปครับแต่เราซ่อม ทั้งซ่อมทั้งขาย ดังนั้นความรู้เครื่องมือวิชาชีพ ตรงนี้นะครับ มันมีค่าใช้จ่าย นะฮะ งานจบไม่จบหลายๆอย่างก็อยู่ที่ประสบการณ์ด้วยนะครับ ก็อันนี้ ก็แล้วแต่มุมมองความคิดเห็นนะครับ อันนี้พูดให้มันเป็นกลางนะฮะ กองโซล่านะฮะเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ สำคัญนะฮะถ้า กองตันน้ำมันไม่วิ่งผ่านนะครับ
ยังไงเสีย
ทำให้หัวฉีด พังเสียหายได้เพราะว่ามันเกิดความสกปรกนะครับ
เราเป็นผู้โดยสารน่ะ
ที่จอดมักง่ายเกินเหรอ
กองโซล่า กองอากาศ
คือไม่เจอคนขับรถในดอยอ่ะ
เปลี่ยน เลย โอ้โหสกปรกเห็นไหมฮะ
รู้ว่าเมื่อคืนทำไมไม่พาเข้า
ตันแล้ว
ตรงเลย
เห็นในรถเก๋งวะที่มันขี่มาที่มันออกซ้ายไปแล้วแล้วเราขี่
ตัวนี้เราจะสตาร์ทเครื่องก่อนแล้วก็ลงทะเบียนหัวฉีดนะครับ
เปิดไฟปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนไม่จะตาม
แล้วแต่เพราะลงทะเบียนหัวฉีดต้องใช้เวลานะหรืออาจจะรื้อฝาหน้าก่อน
มึงทำคลิปตรงนี้หัก
จะรื้อฝาหน้าเปลี่ยนสายพาน timing ก่อนนะฮะ รถ
ยังไม่ได้ถอดเลย
คิดว่านะฮะคิดว่าจะเสร็จภายในวันนี้นะครับ
ไหนไม่ได้โดนมันเป็นมาอยู่แล้วดิ
มาถึงอู่เราประมาณ9 โมงนะครับ9 โมงเช้านะครับสำหรับคันนี้สไลด์จากชุมพรนะเมื่อวานตอนเย็นมาถึงเช้านะครับ
ไล่น้ำมันเนี่ย
ยัง กองโซล่าใส่เข้าไปแล้วนะจะสตาร์ทแล้ว สตาร์ทไม่บอกเลย ไล่อีกที
แป๊บ ขอแป๊บทีนึง
ที่การไล่น้ำมันนะครับท่านใดที่ดูคลิปเราก็อาจจะได้ความรู้มั่งไม่ได้ความรู้มั่งถ้ายังไม่ได้ความรู้ก็ดูแต่ถ้าดูแล้วรู้แล้วเลื่อนผ่านครับ นี่ เราไล่ตรงหัวฉีดนะครับ คลายแป๊บก่อน ประแจเบอร์17โอ้โห
ฟู่เลยนะ
แรงดันสูง นี่ไม่ต่ำกว่า100 บาร์ครับดังพิษเลย <laughs> พูดเล่น
อ่ะเอกอีกทีนึง
ไล่น้ำมันเสร็จแล้ว แบตแรง แบตแรงไม่ต้องกลัว โอ้หมุนชิวเลย มันมีการถอด กองโซล่านะครับ นะมานะ บางทีสตาร์ทไปมันร้อนๆเนี่ยไดสตาร์ทมันหยุดการทำงานเองนะ ก็คือ ไดมันร้อนจัดนะครับ หรือว่ารีเลย์ร้อนจัด สั่งตัดการทำงานอย่าไปตกใจนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสักกี่ชั่วโมงอะ
ไม่ถึง
<laughs> ไม่ถึงเหรอ
10 นาที15 นาทีก็ได้
อย่าตกใจนะ10-15 นาทีท่านก็สตาร์ทรถได้เหมือนเดิมนะครับ นี่คันนี้มาไกลยังติดยากอีกต่างหาก <laughs> ใจเย็นใจเย็น ติดขึ้นมาแล้วนะครับติดขึ้นมาแล้ว ให้ดูภาพเดิม กองอากาศไม่ได้ใส่ ภาพเดิมเขาเครื่องยนต์มันสั่นนะครับภาพเดิมเครื่องยนต์สั่นดีนิ่งกิฟ นี่เขาเร่งเครื่องนะครับ เดี๋ยวร้อน
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเปลี่ยนสายพานอีก
เปลี่ยนสายพาน timing หรือตรงไหนเข้าห้อยเลยไหม
เอาไว้ดีกว่าเพราะว่าได้ทีเดียว
เคลื่อนไป ถอยเข้าไป อย่าแบตอย่าแบต นี่นิดเดียวโอ้โห มันเป็นลายเขาเป็นลายเขาขับประจำนะครับเขารู้ เอ๊ะคันนี้
แตกออกเข้าไอเสียงแตกเข้าไอดีอ่ะ
แปลกๆนะครับ มองเข้าไปครับเราจะเห็นเป็นน้ำ
น่าจะ EGR
นี่
แต่มันไม่ใช่รอยเย็นนะดู
มันน้ำ
นี่
มันน้ำธรรมดาน้ำเปล่า
แต่บางทีมันก็ดูไม่ออกนะเลยว่าน้ำยาหล่อเย็น
มีน้ำเข้า นะครับ
น้ำสีแดง
มีน้ำเข้า นี่ แปลกๆนะคันนี้นะ แต่โทรหา FC เรานะครับว่าก่อนหน้านี้ไปทำอะไรมาไหมไม่นะ คันนี้แปลกๆเดี๋ยวดู ออยไหมออย EGR พวกนี้เปลี่ยนไปไหม แจ้งเปลี่ยนไหม ชัวร์กว่านะครับเพราะว่า ก็แต่ก็น้อยอยู่ที่จะเสียนะครับแต่ว่ารถมันอยู่ไกลนะ แต่แจ้ง เปลี่ยน กับคันนี้ ปัญหาเรื่องน้ำเดี๋ยวเราหาจุดรั่วก่อนนะครับมีอีกหนึ่งปัญหา แล้วคันนี้ถามว่าโชคดีไหมที่มาโชคดีนะครับคืออย่างน้อยๆ น้ำที่มันเข้าไปในเครื่องยนต์นะครับเราต้องหาสาเหตุมันให้เจอนะก่อนที่จะประกอบเข้าไปนะครับ แล้วก็พอดีด้วยว่ามันอยู่หลังเกียร์หลังเครื่องนะฮะก็ต้องยกเกียร์ลงก็จะง่ายนะครับก็โชคดีหลายๆอย่างนะครับสำหรับคันนี้ นะ เราเห็นคราบน้ำนะครับ นู่น เห็นไหม ตรงท่อไอเสียจะเห็นคราบขาวๆใสๆนะ อันเนี้ยเป็นคราบน้ำนะ นู่นออกมาชัดเจนนะครับ ออกท่อไอเสียเลย โหคันนี้โชคดีมากๆเลยนะครับ คันนี้นะสรุปฟันธงแล้วนะครับคือ Oil EGR ด้านหลังเครื่องยนต์แตกนะครับรั่ว ก็นี่นะฮะ Oil EGR ตัวใหม่นะครับกล่องอยู่นี่นะครับ แท้เบิกศูนย์ครับผม คันนี้ก็มีฝาหน้านะครับ หัวฉีดใส่ไปแล้วนะฮะนี่ต้องคืนลูกค้านะครับ ไม่คืนก็เก็บไว้ที่อู่ สายพาน timing นะครับ ลอกดันสายพานนะครับช่วงนี้ของขาดมากนะสำหรับตัวฝาหน้าลอกดันนะฮะ อันนี้กาวประกอบ ก็มีสายพานปั๊มน้ำสายพานหน้าเครื่องนะ หุ้ยโอ้โหน้ำแตกเลย
ใส่เข้าไปด้วยพร้อมเดี๋ยวค่อย
FC จากชุมพรนะ เปิด ฝาหน้า จะเปลี่ยนสายพาน timing แล้วนะครับ สายพานเก่าออกมาแล้วนะฮะก็จะคล้องสายพานใหม่ เปลี่ยนลูกรอก timing นะครับ เดี๋ยว เลื่อนฟันเพียมาทำช่วงล่างเอา 2.0 ออกก่อนรออะไร
ไม่จริงนะ
โอ้พอแล้วพี่ ละเดี๋ยว
งั้น
ชุดแก้พาร์ทเกียร์ จัดให้หน่อยชุดหนึ่ง
ไม่มาทำใจ
ก็มีหม้อเกียร์ใช่ไหม
ดูแล้ว คุยกันดี
กับคันนี้นะทีมงานเรา ยกเกียร์ลงมาแล้วนะครับ แล้วก็กำลังถอด อะไรนะ ออย EGR นะครับ ที่มันรั่วนะโชคดีมากนะคันนี้ ส่วนเกียร์นั้นโชคไม่ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า มันต้องแก้ part นะแต่ว่า FC แจ้งมานะครับคันนี้ เกียร์มีอาการกระตุกนะครับมีอาการกระตุกเป็นบางครั้ง อ่ะ สาเหตุจากอะไรครับทีมงานว่าไป
นี่มันไม่มี โอลิงยางตัวเนี้ย
โอลิงยางที่เสียบอยู่ตรงเนี้ย
ที่มันจะสวมอยู่กับปั๊บ เนี่ย
โอ
แล้วพอ้ มันเสียบมันก็เลยมีช่องว่างไงเห็นไหม เนี่ยน้ำมันเลยมันดูดขึ้นไม่หมดอ่ะ
เนี่ย
มันรั่วออกอ่ะน้ำมันมันรั่วออก
ครับ ว่า ประมาณนี้นะ กับปัญหาเบื้องต้นของคันนี้ก็คือ ยางประกอบมาไม่ดีประมาณนี้เดี๋ยวเรา แยกยางใหม่มันมีมาเลยเนาะใน
ไม่มีเดี๋ยวต้องเอากับลูกเก่า
อ๋อไม่มีอีก
ใช่มากระกองไม่มี
มากับกองไม่มีเอาถ้างั้นก็ต้องหาเอาอีกจากลูกหนึ่งมาใส่นะครับ
อืม
รู้เรื่อง ส่วนภายในเกียร์นะครับเรากำลังจะรื้อ
ตัว ขอโทษ
เรากำลังจะรื้อ แก้พาร์ทนะแก้พาร์ทเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์ FC แจ้งบอกว่าเพิ่งไปเปลี่ยนถ่ายมานะครับ ก็ยังไม่พูดถึงว่ายังไม่ดำเท่าไหร่นะฮะ หน้างานเราก็ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวปล่อยให้ทีมงานเรารื้อยกหม้อเกียร์ออกมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุด part ใหม่ให้เลยนะครับ ชุดนี้ได้ข่าวว่าขาดตลาดนะ ชุดนี้ นี่มันมาทั้งดุนเลยเนี่ยเนี่ย หลุดมาทั้งอัน
หรือว่า
คมกริบเลย เนี่ยเฟี้ยงลงขยะนะครับอย่าวางไว้ครับหลอนตัวเอง ใส่คันอื่นได้นะครับแต่ใส่ไปมันก็
ไม่ได้
มีแต่
ได้ ขับได้แต่อาจจะเกิดปัญหาในภายภาคหน้า <laughs> แย
ทำไว้นานไหม
กเก็บ
หรือ
แยกเก็บ
หรือไป
ครับ
นี่อะไร
นะ
นี่ไปทำอะไร
คิดเยอะทำไม แกะหรือเกียร์ดีกว่า สไลด์มาถึง8 โมงเช้า ก็พรุ่งนี้น่าจะได้สไลด์กลับนะครับเพราะว่า FC แกไม่น่าขึ้นมารับรถเองนะฮะน่าจะส่งรถสไลด์มา เอากลับนะครับ คนขับรถสไลด์ก็อยู่แถวปทุมธานีนี่ที่ขับมาจากชุมพร โอเคโอเคเคโอ
โอเคแปลว่า
แต่ว่าอะไร
มาไปคิดเลย
มันมาอย่างนี้
อะไร ไม่หยิบสเปรย์มาให้หน่อยดิ โอ้ไอ้เบ๊ไปไหนวะ
มีเอาของอยู่
เหรอ เดี๋ยวดิ <laughs> ออย EGR นะครับ ตัวนี้มอเตอร์ EGR เสื้อ EGR นะครับ ตอนที่ถอดออกมาทีมงานบอกว่าตรงนี้เป็นคราบน้ำเลยนะครับ ก็ ตัวนี้นะที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ก็ให้สังเกตนะฮะมันมี
น้ำมันออกก็เสียเลย
เนี่ย ใช่แล้วตอนสตาร์ทออกไปตอนแรกอ่ะ ที่ไปส่องดูแล้วถ้อยเสียมีคราบน้ำ จะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว โอ้ย หน้าอะไรนะ อะไรนะ
ประมาณกิโลได้
หน้าแดงแรงไม่ออก
30ได้ไหม
โอ้ยเดี๋ยว
30ยังแจ๋ว
ผมสกิล เราเกียร์พีไว้ถูกแล้ว
เก็บอยู่ ดูอีกทีนึงอีกทีนึง
อะไรจะทำบอกว่า
ไม่มี มีเซนเซอร์ออกหมดแล้ว นิดเดียว เดี๋ยวหมุนหานี่หาก็ได้ นี่มันเกียร์พีนี่
ไปแล้วอ๋อลง
โอ
โอ้
ยน้ำแตก
้ ไอ้ชิบหาย
น้ำแตกน้ำแตก
พบรักที่บางปะกง
ไอ้
แก้พาร์ทให้หมดแล้วนะครับสำหรับคันนี้ ไม่ต้องห่วงแล้วใช้ยาวๆนะครับ จะมีเกียร์แก้พาร์ทแต่พาร์ทน้ำมิ่งเปลี่ยนนะโอ้โหนี่ออย ไอ้ EGR ก็เปลี่ยนนะครับคันนี้ หัวฉีดอีกโอ้โหจบเลยใช้ยาวนะ คันนี้ สุดยอดสุดยอดผมจะเล่าอะไรให้ฟังฟังให้ดี
ไม่ฟัง
กับคันนี้นะฮะ โอลิงตัวเดียวยกจากชุมพร ถึงนนทบุรีนะฮะตัวนี้นี่โอลิงตัวนี้มันอยู่ตรงปั๊มน้ำมันเกียร์นะครับ มันแรงอย่างวะ อะไรนะ อูกุละ
โอบุระ ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่าง อ้าวมันใช้จริงใช้ดีจริงไม่บอกหรอก เนี่ย ไอ้กองน้ำมันเกียร์มันจะเสียบเข้าไปนะครับ กองน้ำมันเกียร์มันจะเสียบเข้าไปตรงรูนี้นะฮะ แล้วก็ดูดน้ำมันเกียร์ผ่านกองเข้าไปนะแต่ทีนี้มันไม่มี ไอ้โอลิงตัวเนี้ยนะฮะมันเกิดช่องว่างพอมันเกิดช่องว่างปุ๊บน้ำมันมันรั่วนะมันรั่วออกภาษาฝรั่งเรียกอะไรนะ
หัว
leak leak leak
ภาษาฝรั่งเรียกหัว
ประมาณนั้นเลยทำให้เกียร์มัน ทำงานขาดช่วงหรือเกิดการกระตุกได้นะถ้ากระตุกบ่อยๆก็อาจจะให้พวกผ้าคลัตช์เนี่ยมันล่อนได้นะฮะประมาณนี้นะครับ ไปกันต่อกับเช้านี้ โอ้ อันนี้มีแต่เปลือกครับไม่มี แต่งไปงั้นแหละครับมีแต่เปลือก ตอนนี้กำลังประกอบเกียร์เข้าไปนะหรือว่าติดตั้งเกียร์นะ พูดให้เป็นทางการหน่อย ติดตั้งเกียร์ นะครับ ติดตั้งเสร็จก็จะเติมน้ำมันเกียร์ครับ เติมน้ำมันเกียร์เสร็จ ก็ต้อง อัปเดตโปรแกรมใหม่นะสำหรับคันนี้มีการอัปเดตทั้งเกียร์และเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ จัดจบในเซตเดียวเลยนะครับก็จะมีโอ้หลายอย่างเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังท้ายคลิป เอ้ากับคันนี้นะฮะ ทีมงานเราออกวิ่งทดสอบแล้วนะ โปรแกรมเกียร์เรียบร้อยโปรแกรมเครื่องยนต์เรียบร้อยนะครับ learning ทุกสิ่งทุกอย่าง reset ทุกสิ่งทุกอย่าง กับรถคันนี้นะฮะ ทีมงานบอกวิ่งเนียนๆเลยนะครับ วิ่งเนียนๆวิ่งให้จบคันนี้เจ้าของไม่มารับนะฮะจะสไลด์กลับที่ชุมพรนะครับ รถจบแล้วนะเหลือแต่เขียนบิลนะครับส่งไปโอนเงินมาแล้วก็เอารถสไลด์มารับนะฮะสำหรับคันนี้ จบเนียนๆแบบฉิวๆคันนี้ เฮ้ยไปไหนมาวะ เฮ้ย การวิ่งทดสอบนะ ก็ต้องวิ่งระยะทางไกลๆด้วยนะครับสำหรับ 2.0 มันเป็นเกียร์ 10 สปีดนะครับใกล้ๆ วิ่งไม่ค่อยจบนะฮะ เพราะว่าเกียร์เปลี่ยนไม่ครบส่งลูกค้าไปลำบากแน่ มาเล่าข้างในดีกว่าสตาร์ทเครื่องด้วย เปิดแอร์ก่อนดีกว่า เข้าห้องแอร์เย็นๆโอ้ยข้างนอกอย่างร้อนนะครับ หน้าฝนแต่แดดแรงมากนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยคันนี้ อ่ะ คันนี้เราทำอะไรไปบ้างนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ แกโทรมาแล้วก็โทรสอบถามหาที่อยู่อู่จะนำรถขึ้นมาปุ๊บ คันนี้เบื้องต้นเราเช็คโค้ดก็จะเจอโค้ดหัวฉีดนะครับ แล้วก็โค้ดเกียร์พ่วงมาด้วย นะ แล้วก็ แกแจ้ง ให้เปลี่ยนชุดสายพาน timing ด้วยนะครับ คันนี้จัดเต็มระบบเลยนะครับใช้ยาวๆเลยนะครับ จะมี timing 1ชุดนะสายพานหน้าเครื่องในทั้งหมดเลยชุด timing นะฮะ ชุดเกียร์หม้อในเกียร์นะครับพวกโอริงเกียร์แผ่นคลัตช์ ที่เป็นปัญหาเปลี่ยน นะครับ1ชุด แล้วก็หัวฉีด1ชุด ส่วนเรื่องของความโชคดีของคันนี้ที่เครื่องยนต์ไม่พังเสียหายก็คือ ออย EGR รั่วนะครับโชคดีหรือ ต้องรื้อนะฮะหรือเป็นชุดสายพาน timing นะครับไปเจอนะฮะ น้ำ ไหลออกมาจากท่ออินเตอร์นะครับ ที่พาดไปหาไอ อินเตอร์นะครับ แกะออกมาดูโอ้โหมันมีคราบน้ำนะครับ เราก็เลย เปิดดูนะ แล้วก็เจอ ออย EGR แตกนะนี่โชคดีนะถ้ามันรั่วลงใน กระบอก ห้องเผาไหม้อะไรเงี้ย อาจจะทำให้น้ำหายน้ำแห้งนะเครื่องยนต์เกิดความร้อนแล้วก็พังในที่สุดได้นะครับอาจจะพังเสียหายเยอะกว่านี้นะคันนี้ก็โชคดี ไปนะครับการแก้ part เกียร์นี่ก็เป็น part ของรถรุ่นใหม่ละเป็น next gen หมดแล้วนะครับ อัปเดต BCM TCM ให้หมดเรียบร้อยนะครับรถวิ่งปุดปาดนะ อ้าวจบพร้อมส่งนะสำหรับคันนี้เดี๋ยวโทรแจ้ง FC นำรถสไลด์มารับนะครับโอเคนะสำหรับคลิปนี้ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะสำคัญที่สุดคือ กระดิ่งครับ กดไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ